สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย นี่ค่ะ วันนี้ป้ามีมะยมค่ะ ซึ่งเก็บมาจากบ้านพี่สาวเยอะแยะเลยแหละค่ะ เมนูที่จะฝากกันในวันนี้ก็คือน้ำมะยมนั่นเองค่ะ สำหรับวิธีทำวันนี้นะคะ ป้าดูมาจากรายการครัวคุณต๋อยนะคะ ซึ่งคุณโกติเนี่ยเขาทานแล้วเขาก็ให้ สิบ คะแนนเต็มค่ะ คิดว่าต้องอร่อยมากแน่ๆค่ะ ป้าเลยมาทำตามบ้างนะคะ ขอบพระคุณรายการนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแค่มะยม น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ป้าจะบอกสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ เริ่มจากมะยมนะคะ ล้างให้สะอาดเลย ใส่ลงไปในหม้อนะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ป้าใช้เป็นมะยมหนึ่งส่วนนะคะ น้ำเปล่าสามส่วน นั่นหมายถึงน้ำเปล่าจะต้องสามถ้วยนี้เลยนะคะ ส่วนความหวานก็ปรับกันได้ตามชอบค่ะ ป้าก็จะใส่น้ำตาลไปก่อนหนึ่งถ้วยนะคะ ส่วนเกลือป่นจะยังไม่ใส่ค่ะ ทีนี้ป้าก็จะไปตั้งไฟให้เดือดนะคะ หลังจากเดือดแล้วป้าก็จะหรี่เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนตุ้นไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นระยะนะคะ ว่าป้าใช้เวลาในการเคี่ยวทั้งหมดเนี่ยกี่นาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ป้าก็จะหรี่เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ จะต้มไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อมะยมเนี่ยจะเปื่อยยุ่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ป้าจะใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยนะคะตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เนื้อก็เปื่อยยุ่ยแล้วนะคะ เราก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ จะยีนะคะ นี่ค่ะ ป้าตักขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะยีทีเดียวค่ะ แล้วป้าก็จะวางไปบนฝาหม้ออย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะยีไปค่ะ จะยีให้เนื้อเขาเปื่อยยุ่ยลงไปเลยนะคะ ให้เขากรองลงไปในนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองด้วยผ้าขาวบางอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเรายีจนเนื้อเขาหลุดแล้วนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ กรองเอาเลย น้ำก็จะเป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกรองด้วยผ้าขาวบางอีกครั้งค่ะ อันนี้ก็จะเหลือเป็นกากมะยมแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมากรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ เมื่อเรากรองได้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาไปต้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนนี้ค่ะเนื้อของมะยมนะคะ ว้าว เราก็จะได้น้ำที่ใสแบบนี้เลยนะคะ ปรับความหวานกันได้ตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะจะออกสีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ น้ำมะยมของป้านะคะ จะออกเป็นสีแบบนี้นะคะ ชื่นใจมากๆเลยแหละค่ะ ทานร้อนๆก็ได้นะคะ แต่จะนิยมทานเย็นๆนะคะ เอาไปแช่เย็น หรือว่าทานกับน้ำแข็งนะคะ ความหวานความเค็มก็ปรับกันได้ตามชอบเลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้ป้าก็จะบอกสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ เดี๋ยวป้าพักเขาไว้ให้เย็นแล้วก็จะกรอกใส่ขวดไว้ทานค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ อย่างที่คุณคุณโกติว่านะคะ ให้ สิบ คะแนนเต็มค่ะ ป้าก็ให้ สิบ คะแนนเต็มค่ะ ขอโทษนะคะ สวัสดีไปแล้ว บังเอิญไปลองใส่น้ำแข็งนะคะ ก็ชื่นใจสุดๆเลยล่ะค่ะ ลองทำรับทานกันดูนะคะ สวัสดีอีกรอบค่ะ